พลังบุญพลังเสน่ห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้จะทำให้คนรู้สึกเกรงอกเกรงใจคุณจนไม่กล้าทำผิดกับคุณหรือไม่กล้าทำให้คุณเสียใจ มีโอกาสเหลือเกินว่าเขาน่าจะกลับมาทำดีกับคุณใหม่นะหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าเขาจะสำนึกผิดและกลับตัวกลับใจกลับมาทำดีกับคุณนั่นเอง เออนะ congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าพลังบุญพลังเสน่ห์ของคุณใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ค่อนข้างดี บุญกุศลที่คุณสร้างไว้การที่คุณคิดดีพูดดีทำดี ความดีที่คุณสะสมมาจะส่งผลให้พลังเสน่ห์ของคุณนะเปิดอ้านะทำให้ใครๆก็ไม่กล้าที่จะทำร้ายคุณนะเขาจะมีความเกรงอกเกรงใจจะมีความรู้สึกผิดรู้สึกเอ่อสำนึกในใจเสมอหากทำให้คุณเจ็บปวดทำให้คุณรู้สึกเสียใจทำให้คุณรู้สึกไม่ดีต้องบอกเลยว่าเขาน่าจะรู้สึกไม่ดีมากกว่าทำให้เขามีจิตสำนึกที่จะรับรู้จนไม่กล้าที่จะทำอะไรให้คุณต้อง หดหู่ใจอย่างแน่นอนหากเป็นในเรื่องของความรักนะคะหาก ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบเป็นสถานะคนคุยหรือว่าอาจจะคุยคุยกันอยู่หรืออาจจะเป็นแฟนของคุณหากเขาคิดจะทำอะไรให้คุณเสียใจหรือเขาอาจจะ เอ่ออาจจะพูดจาไม่ดีอาจจะทำร้ายอาจจะนอกใจหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่ดูเหมือน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้เขาจะคิดได้เขาจะกลับตัวกลับใจเขาจะไม่อยากทำให้คุณเสียใจเขาจะมีความเกรงอกเกรงใจจนต้องเอ่อเขาเรียกว่าจัด จัดการตัวเองใหม่หรือเคลียร์ความสัมพันธ์หรือเคลียร์ตัวเองใหม่หรือว่าปรับปรุงตัวเองใหม่เพื่อที่จะกลับมารักษาความสัมพันธ์กับคุณให้ดีหรือถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ในเชิงเพื่อนฝูงมิตรภาพอะไรต่างๆก็แล้วแต่หากเขาเคยคิดที่จะหักหลังคุณหรือทำร้ายคุณสุดท้ายแล้วใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้เขาจะคิดขึ้นมาได้นึกถึงคุณงามความดีของคุณแล้วจะไม่กล้าที่จะทำร้ายคุณไม่กล้าทำให้คุณเสียใจนะแล้วก็กลับตัวกลับใจใหม่แล้วก็กลับมาทำดีกับคุณนั่นเองเพราะฉะนั้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้พลังบุญพลังเสน่ห์ของคุณจะทำให้ใครบางคนกลับตัวกลับใจเสียใหม่หากเขาคิดจะทำร้ายคุณเขาจะรู้สึกไม่กล้าขึ้นมานะหรือนึกถึงคุณงามความดีของคุณขึ้นมาได้และรู้สึกว่า ไม่กล้าทำให้คุณเสียใจไม่กล้าทำให้คุณผิดหวังไม่กล้าทำร้ายคุณแล้วก็กลับมาทำดีกับคุณหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะทำดีกับคุณเพราะไม่อยากทำให้คุณเสียใจนั่นเองเออคือต้องบอก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้พลังบุญพลังเสน่ห์ของคุณจะปกป้องคุณ จากภัยอันตรายต่างๆใครที่คิดร้ายใครที่คิดไม่ดีเขาจะนึกขึ้นมาได้ทันทีว่าคุณงามความดีของคุณมันมีดีเหลือเกินมันมีมากเหลือเกินจนเขาไม่กล้าทำร้ายจิตใจคุณแล้วก็กลับตัวกลับใจกลับมาทำดีกับคุณใหม่ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้นั่นเองเออนะใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ